บิ๊กสระแก้วครับ
ว่าไงฮะ
อยากได้ JAZZ GK เอาแบบสีไม่ค่อยเหมือนใคร
อ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากมีใครเหมือน
<laughs> อ่า
ไหนไหนสีไม่เหมือนใครแล้วเอาตัวพิเศษไปด้วยเลย
อ่า ตัวพิเศษอีก
อาร์ เอส
โอ้โห นะขับเข้าหมู่บ้านนะ รู้เลยว่า ไอคนนี้คนเดียว <laughs> อ่าผลิตมาน้อย
ใช่ใช่เพราะว่าผลิตมาน้อย หายาก
หายาก
รู้เปล่า อาร์ เอส ย่อมาจากอะไร
จาก
ฮะ อาร์ เอสย่อมาจากอันนี้ไงค่ายเพลงไง
<laughs>
อาร์ เอส
อ๋อ
เออ
มันเกี่ยวกับรถด้วยเหรอพี่
เออ
<laughs> ผมว่าไม่น่าจะใช่นะไอเดียไอเดีย
<laughs> Racing Sport
Racing Sport
กูไม่รู้แล้วกูก็พูดเอา <laughs> เห็นมันเป็น R กับ S ไง
<laughs> เอาใครรู้คอมเมนต์มาเลย เอ
<laughs> อย่างน้อยไม่ใช่ค่ายเพลงแล้วกัน
อ ไม่ใช่ค่ายเพลงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย
อ่า กูก็เดาเอา
<laughs>
Racing Sport มันพอมันพอใกล้เคียงอยู่
อ่า เครื่องเดิมๆครับ รถคันนี้ไม่ได้กลับสีนะ
ไม่ได้กลับตี
นี่คือสีเดิมจากโรงงาน
อ่าสีเดิมจากโรงงานเลย
จัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ดูดิมันจะพ่นก็ไม่พ่นให้มันมันหมดนะเนี่ยอ่ะดูเนี่ยเห็นปะ
เออ อ่า
เนี่ย
<laughs>
อีกนิดเดียวจะพ่นจะถึงอยู่แล้วเนี่ย เขาไล่เฉดสีป่ะเป็นศิลปะ
อันนี้โรงงานพ่นหรือเราพ่นเองพี่
โรงงานนี่ฮะ คือจะพ่นก็ไม่พ่นให้มันจบจบ
<laughs>
พ่นก็จึง นี่อันนี้ อาร์ เอส แบบเดิมๆเลยจะเป็นแบบนี้เลย นะ
อ๋อ
นี่ล้อแบบนี้พาร์ทแบบนี้เลย
ชุดแต่ง อาร์ เอส สีพิเศษส้มอิดส้มจี๊ด
นะแล้วก็ดูเบาะเห็นไหมจะเดินด้ายส้ม นี่เดินด้ายส้มนะครับ หน้าจอ ทัชสกรีนนะ มีปุ่ม multifunction แล้วก็มี paddle shift ที่ที่มือเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้เลยนะ
ตัวท็อปสุดเลย
ท็อปสุด
พวงมาลัยล็อกความเร็วเจ็ด speed
สุดตาราง
สีนี้ถ้าคนชอบเขาก็ชอบเลยนะ
ใช่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย
ใช่
<laughs> ไอ้พวกสีส้มสีน้ำเงินเนี่ย
มันไม่ มันไม่ใช่สี mass อะ
เออ
แต่ก็ถ้าเกิดคนหาก็คือน้อยอยู่ แต่ผมถ้าเป็นผมผมก็ขับสีนี้นะ ผมชอบแปลกๆไม่ค่อยเหมือนใคร
อ่า ชอบของแปลก
อ่า
ท้ายเดิมทุกอย่างเดิม
อ่ารุ่นนี้ไม่มีล้อไหลให้นะ
ทำไมครับ
ก็มันไม่มีใช่ป่ะล่ะเนี่ยล้อไหลไม่มีมีป่ะ
อีกชั้นหนึ่งครับพี่
อ๋อมีชั้นหนึ่งเหรอ อ๋อกูกูไม่เคยเปิดเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบโชว์โง่แล้ว ขายรถแต่ไม่รู้เรื่อง
อีกสั้นมันมีหลายสั้น
มีหลายชั้น
เบาะนี่พับแบบว่าเสมอเสมอกับข้างหลังเลยนะ เวลาพับ
เบาะเบาะเสมอเลย
ใช่ใส่
แล้วเขาเขาพับไว้ทำอะไร
ใส่ตู้เย็นได้ ใส่
เหรอ
มอไซค์ได้
จริงดิ
จริง ผมเห็นเขาทำกันในกลุ่ม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs> คนยันมอไซค์ใส่ยันตู้เย็นเลย
ทำไมเขาไม่ซื้อกระบะ ร้านเราก็มีขายนะกระบะเนี่ย
เออนะ
ไหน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 
เวลาพับปุ๊บมันจะเสมอกันหมดเลย เอาที่นอนมานอนได้เลย
อ๋อ นอนได้เลย นี่โอ้โห
<laughs> เสมอข้างหลังเป๊ะเลย
เอาขึ้นด้วยขึ้นด้วย
<laughs> ขึ้นเลย
ลูกค้ามาดูจะได้สะดวก เอามาดูมาดูฝั่งคนนั่งบ้างอะ เดิมๆ clean clean เนียบๆนะ รถวิ่งเจ็ดหมื่นกว่าโล เฮ้ยขายถูกราคาปะเนี่ย แต่ก่อนเราขายกันต้องมีห้าห้าไปปลายป่ะ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหรือห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
วันนี้ขายอยู่สี่หกห้าเอง
เออปีนี้เอาแค่สี่แสนกว่าแล้วผ่อนแค่เจ็ดพันพอ
สี่หกห้าลดอีกสองหมื่นด้วยนะ
อืม จะไปขายแพงมากเพราะว่า
เหลือสี่
จะได้ไปเร็วๆรถ
เหรอ เร็วๆนะมีเอ้าพุ่งตรงจองซ้ำมาหาไม่ได้นะรีบใครอยากได้ก็รีบมาเอาราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทรถปีสิบเจ็ด นะ
ตัวพิเศษ อาร์ เอส สีพิเศษนะรถสวยบางเดิม
ลดอีกสองหมื่น
รถอีกสองหมื่นอีก
เออ เออก็เหลือสี่สี่ห้าเอง
เหลือผ่อนเดือนละเจ็ดพันตลอดสัญญา
เอา
เอาให้จองคนเดียว คนที่สองไม่ไม่รับจองถ้าสีนี้
ก็ก็รับอยู่ จองมาก่อน ทำสัญญามาก่อน
<laughs> มันหาได้เหรอพี่
ก็เดี๋ยวอาจจะแถมอย่างอื่นไปเอาสีอื่นแล้วแถมอย่างอื่นไป
โอเค
อย่างน้อย คุณต้องพอใจอ่ะ
เออ
ซื้อกับผมถ้าเกิดไม่พอใจไม่ต้องซื้อนะ อยู่กับผมพอใจแน่นอนอ่ะฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ